สวัสดีค่ะ โอเคคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุจะมาสอนการหาเสื้อลาย สามเหลี่ยมที่เป็นลายของคุณสุนี่เองนะคะ ลายสามเหลี่ยมเนี่ยคุณสุก็ตั้งเองนะ คุณสุจะหาเป็นอกของคุณสุนะคะคือตัวนี้มันหลวมไปคุณสุจะหาแค่หน้า8นะคะ คือหน้า8แขน6นะคะสุจะทำแขน6เพราะตัวนี้มันแขน7 1 2 3 4 5 6 7คุณสุจะหาแขนแค่6นะคะเพราะว่าคุณสุจะถักไปกลับเนาะ พอถักไปกลับแล้วมันจะเพิ่ม1ลายมันก็เดี๋ยวมันก็เป็น7เองเนาะคุณสุก็เลยจะหาแค่แขน6แขน6นะคะ แขน6แล้วก็ ถ้าแขน5มันจะตัวนี้มันจะเล็กไปนะคะคุณสุก็เลยหาแขน6นะคะ หาแขน6นะคะ หน้าเนี่ยหน้าคุณสุจะหา8นะคะ 6 7 8นะคะหา8ถ้าหา7มันจะแคบไปนะคะแคบไปนะคะมันจะหลังเราหลังมันจะตอบเข้าเกินไปคุณสุก็จะหา8คืออันนี้มัน9คุณสุก็จะตัดไปนะคะอันนี้คือแยกแขนเนาะโอเค เข้าใจกันเนาะ ตอนนี้เราก็ มาเริ่มนะคะ มาเริ่มนะมาเริ่มสุก็จะถักให้ชม ไซส์ของคุณสุก็คือไซส์35นะคะ35 36เนาะ35 36ก็คือ เดี๋ยวปรับขา ใหม่นะคะ35 36ก็คือจะประมาณ72นะคะ72ห่วงนะคะ ถ้า39 40อะไรพวกนี้ก็82นะคะ แต่คุณสุก็จะไม่ คิดอะไรมากหรอกเวลามันเกินคุณสุก็จะ เก็บเข้าไปเองนะคะช่วงที่จะทำลายนะคะ สุก็จะไม่ค่อย คิดมากว่าเกินหรือขาด <laughs> ทับไปเลยอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ก็คือมันจะมีตัวนี้ค่ะ ตัวขาสองขานี้ก่อนนะคะคุณสุจะขึ้น3รอบนะคะ3รอบ2รอบก็ว่าไปเพราะเราต้องวิ่งโซ่5อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นสัก2รอบหรือ3รอบก็ว่าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนาะมาลองดูเราจะขึ้นตัวนี้ก่อนนะคะขึ้นตัวนี้ก่อนนะ ตอนนี้วิ่งโซ่เนี่ย วิ่งโซ่นี้เพื่อนๆคงจะทำเป็นแล้วนะคะ ห่วง โซ่3ก็ทำอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้ ชัดหรือเปล่า ชัดไหมคะ1 2ได้3ค่ะนับ2ได้3ทำอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็วกเข้ามา2เส้นนี้2เส้นนี้ค่ะ2เส้นนี้นะคะ2คู่นี้ ถ้าคนใหม่เนาะ2คู่นี้ แต่วกเข้ามาอย่างเงี้ยเกาะ ดึงรวบขึ้นมาแล้วก็ปลด2นะคะ แล้วปลดอีกครั้งหนึ่ง อย่างเงี้ยนะคะ นี่คือเขาเรียกว่าห่วงโซ่3นะคะ ก็1 2 3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็เข้ามาตรงนี้2เส้น ค่ะ2เส้นเอียงๆนะคะ ทำเข็มเอียงๆแล้วก็สอดเนี่ย แล้วก็ดึงมานะคะ ดึงมา พักแล้วก็ ปลด1แล้วก็ ปลด2แล้วก็โซ่3ว่าคุณสุทำเร็วแต่นี่คุณสุทำช้านะคะทำงี้ได้เนาะทำให้ได้72ห่วงนะคะ โอเค ก็แล้วแต่อกเนาะใครอยากทำเท่าไหร่ก็ทำไป แต่หมายว่าคุณสุจะทำอก35 36คุณสุก็เลยทำ72นะคะ โอเคเนาะ พอได้คุณสุได้72คุณสุก็จะ ทำเสาคู่นะคะ คือคุณสุจะยังไม่เชื่อมนะคะ สุจะยังไม่เชื่อมเนาะ สุจะวกเข้ามา คุณสุว่าปรับขาไม้ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเตี้ยไป เดี๋ยวนะคะ รู้สึกมันเตี้ยไป โฟกัสไม่ค่อยได้ โอเคมา นี่น่าจะพอดีแล้วเนาะ คุณสุก็จะพันหัวเข็มแล้วคุณสุจะลบ X เสร็จนะ X เสร็จก่อนนะคะ ล็อกก่อนแล้วก็ วกเข้าช่องนี้ช่องนี้ เข้าช่องนี้นะคะ แล้วก็ ดึงมา ดึงผ่านนะคะ ดึงผ่านเห็นไหม เสร็จแล้วก็ ขึ้น เสาสองต้นนะคะ โซ่สามค่ะขึ้นโซ่สามเนาะ โซ่สามแล้วก็ลง ช่องเดิมนะคะ คุณสุจะไม่เชื่อมห่วงนะคะ สุจะขึ้นก่อน นะคะขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วสุก็จะกั้นด้วยโซ่สองนะคะ ก็ถักอย่างเงี้ยไป นะคะ เสาสองกั้นด้วยโซ่สองนะคะ เสาสองกั้นด้วยโซ่สอง ในรอบแรกนะคะ ในรอบแรก ในแถวแรกเนาะ รอบแรกแถวแรกนะคะ ลงทุกช่องนะคะกั้นด้วยโซ่สองนะคะ ก็ถักวนไปนะคะ ประมาณนี้ นะคะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสุดรอบนะคะ เดี๋ยวคุณสุดจะทำ ตัวอย่างเล็กๆให้ดูนะคะ ตัวอย่างเล็กๆให้ดู ค่อยสวย เดี๋ยววิดีโอนี้คุณสุด จะตัดแค่เสาสองกั้นด้วยโซ่สองนะคะ กับห่วง72ห่วงนะคะ แล้วก็คลิป2แล้วเราค่อยมาว่ากันว่า คุณสุดจะถัก แถว2กับแถว3นะคะ ไม่งงเนาะ ไม่งงละไม่งงละ ง่าย ลงทุกช่องนะคะ ลงทุกช่อง ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ถักให้ถึง ช่องสุดท้ายนะคะแล้วเราก็มาเจอกันเนาะ ช่องสุดท้ายแล้วเรามาเจอกัน ดีไหม น่าจะดีแล้ว งั้น คุณสุถักถึง สุดท้ายแล้วคุณสุก็จะ เชื่อมให้ดูนะคะ เชื่อมให้ดู เดี๋ยวคุณสุเอาเศษไหมสีเทาเงินมาถัก มันเหลือเศษนิดหน่อยนึงก็เลยลองมาถักดู แล้วถักสัก10 นาทีนะคะ ให้เพื่อนดู10 นาที แต่เพื่อนคงทำได้แล้วล่ะ ประมาณนี้นะคะโอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเจอกันถักให้สุด